One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาฝึกกับยายน้อยกันอีกแล้วค่ะ ยายน้อยนอนหงายเลยค่ะ เท้าชี้มือวางข้างลำตัวค่ะ ใครที่สะดวกไหว้พระอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็ไหว้พระอาทิตย์ก่อนแล้วค่อยเข้ามาสู่การฝึกนะคะ หายใจเข้างอเข่าซ้าย มือกอดเข่า หายใจออกแขม่วท้องกดหน้าหาเข่า ไม่เกร็งคอ หายใจเข้าวางหลัง หายใจออกวางขาลง หายใจเข้างอเข่าขวาเอามือกอด หายใจออกแขม่วท้องก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลัง หายใจออกวางขาลง หายใจเข้างอเข่าสองข้างเอามือกอดเข่า แล้วหายใจออกแขม่วท้องก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลัง หายใจออกวางขาสองข้างลงไป อีกหนึ่งรอบค่ะ งอเข่าซ้าย มือกอด หายใจเข้า แขม่วท้องกดหน้าหาเข่า วางหลัง วางขาลง งอเข่าขวา หายใจเข้า หายใจออกกดหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลัง หายใจออกวางขาลง งอเข่าสองข้าง หายใจเข้า แล้วหายใจออกกดหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลัง หายใจออกวางขาสองข้างลงไป มือกดพื้นข้างลำตัว ชันเข่าเท้ากว้างประมาณสะโพก หายใจเข้าแอนหลังขึ้น ขึ้นไปแล้วผ่อนลมหายใจนะคะ ค้างท่าเราไม่กลั้น วางตัวลง หายใจเข้าค่ะ แอนหลังขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้นอีกครั้ง วางตัวลง งอเข่าขวาเข้ามากอดเอาไว้ค่ะ เหยียดขาซ้ายออกไปให้ตึง กดหลังให้แนบพื้น หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น 90 องศา ขาซ้ายค่ะยายน้อย อันนั้นเขาเรียกขาขวา หายใจออกเหยียดขาตรงลดขาลงไปใกล้กับพื้นเกร็งท้องไว้
ขึ้น
ลดขาลง ขึ้น ลดขาลงหายใจออกเกร็งหน้าท้อง อีก2ครั้งค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้นอีกครั้ง พับเข่าลง ย้ายมือไปกอดเข่าซ้าย ยืดขาขวาเหยียดออกไปให้ตึงก่อน หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจออกลดขาลงไปใกล้กับพื้นค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจออกลดขาลงไป ขึ้นอีกครั้ง พับเข่าลงมาค่ะ คราวนี้กอดเข่าสองข้างนะคะ ดึงเข่าชิดหน้าอกกดหลังแนบพื้น หายใจเข้าออกลึก คลายขาสองข้างออกไปค่ะ เหยียดขาตึงเท้าชิด กางแขนมือกดพื้น หายใจเข้างอเข่าซ้ายค่ะ แล้วหายใจออกบิดเข่าไปทางด้านขวา หันหน้าไปมองมือซ้าย บิดเข่ามาฝั่งตรงข้ามค่ะ มือขวาผลักเข่ากดลงไปที่พื้นเท่าที่ไหว หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง งอเข่าขวาหายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าไปทางด้านซ้าย หันหน้ามองมือขวา มือซ้ายผลักเข่ากดลงไปค่ะ ให้รู้สึกว่าหลังตึงเอวตึง หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง อีกหนึ่งรอบนะคะ งอเข่าซ้าย หายใจออกบิดไปทางขวา หันหน้าไปซ้าย กลับตรงกลาง วางขาลง งอเข่าขวา หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าไปทางซ้าย หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกวางขาลง พลิกตัวนอนคว่ำค่ะ วางหน้าผากลงไปที่พื้น ยืดแขนสองข้างออกไปด้านหน้า ด้านหน้าค่ะยายน้อย ขากว้างประมาณสะโพก สูดลมหายใจเข้าค่ะ ยกอก ยกอก ยกหน้า ยกแขนซ้าย ยกขาขวา แขนกับขาคนละข้างนะคะ ลง สลับข้าง หายใจเข้ายกแขนขวายกขาซ้ายค่ะ ตามองตรงไปข้างหน้านะคะ ไม่บิดหน้าค่ะ ลง หายใจเข้าสลับข้างขึ้น แขนซ้ายขาขวา ลง หายใจเข้าขึ้น แขนขวาขาซ้าย ลง อีกหนึ่งรอบนะคะ ขึ้น แขนขาสลับข้างกัน ลง หายใจเข้าขึ้น ยายน้อยไม่บิดหน้าค่ะ หน้ามองตรง ลง กดข้อศอกยกอกขึ้นมาค่ะ ข้อศอกแนวเดียวกับหัวไหล่นะคะ วางศอกตามองตรงไปข้างหน้า เปิดหน้าอก ปลายนิ้วทั้งสองข้างชี้ไปด้านหน้า หายใจเข้าออกลึกค่ะ ไม่กลั้น คลายท่านะคะ มือผลักพื้นตั้งเข่าขึ้นมาในท่าแมว ลักษณะเป็นท่าคลานนะคะ ตั้งเข่า แขนแนวเดียวกับหัวไหล่ เข่าแนวเดียวกับสะโพก หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้าให้คอตึง หย่อนหลังลงไปเยอะๆเลยนะคะ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังให้สูง ก้มหน้ามองที่ท้องหรือมองที่หน้าขาค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง ยุบท้องลงไปเยอะๆ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังให้สูง คลายท่าค่ะ คราวนี้ปลายเท้าเราจิกพื้น ยกหัวเข่าขึ้นค่ะ โค้งตัวไปด้านหลังในท่าสุนัขก้ม เท้ากว้างประมาณสะโพก กดส้นเท้าลงเท่าที่ได้ หายใจเข้าออกลึกค่ะ แขม่วท้อง วางเข่าสองข้างลงไปที่พื้น ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ดันตัวไปด้านหน้านะคะ ให้หน้าขาด้านขวาของเราตึง เงยหน้าขึ้นค่ะ น้อยเข่าด้านหน้างอไปขยับเท้าออกไปอีกค่ะ เชิดหน้าขึ้นนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ ปลายเท้าด้านหลังวางลงค่ะ วางหลังเท้าด้านหลังลง คลายนะคะ มือกดที่พื้นค่ะ ค่อยๆยืดขาด้านหน้าให้ตึง ผลักตัวถอยหลังนะคะ ถูกต้องค่ะ ค่อยๆยืดแล้วกดหน้าลงไปเท่าที่ได้ ไม่วางสะโพกค่ะยายน้อย ไม่วางสะโพก ยกสะโพกอีก ก้มได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ถ้าใครขาตึงมากให้ตั้งปลายเท้าขึ้น เงยหน้าค่ะ ดันเข่ากลับไปด้านหน้า เสร็จแล้วถอยขากลับไปข้างหลังค่ะ ตั้งเข่าเหมือนเดิม ตั้งเข่า สลับข้าง ก้าวขาขวาไปด้านหน้า หายใจเข้าแล้วเราหายใจออกค่อยๆผลักตัวไปด้านหน้านะคะ ยายน้อยขยับเท้าไปค่ะ เข่าเราจะไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ ค่อยๆจัดระเบียบร่างกายตัวเองค่ะ เวลาค้างท่าให้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆ เชิดหน้าขึ้น สูดลมหายใจเข้าค่ะ แล้วเราหายใจออกค่อยๆดันตัวถอยมาข้างหลัง ยืดขาด้านหน้าช้าๆจนขาตึง ก้มหน้าหาขาเท่าที่ได้นะคะ ใครขาตึงมากให้ตั้งปลายเท้าขึ้นค่ะ เงยหน้าตรงกลาง ดันตัวกลับไปข้างหน้า งอเข่ากลับไปข้างหน้าก่อนค่ะ ไปข้างหน้าค่ะ นั่นแหละค่ะ มือผลักพื้น ก้าวขากลับมาข้างหลังค่ะ วางเข่าสองข้างลงไปค่ะ หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก มือกดพื้นค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาค่ะ หายใจเข้าออกลึก นั่งหลังตรงนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า ไม่ขมวดคิ้ว ไม่กดลูกนันตาค่ะ คลิปนี้เราจบเท่านี้นะคะ ใครฝึกตามเป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ฝึกตามยายน้อยนะก็จะให้ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ ไม่เน้นท่าหนักนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ